หนีไฟในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับสถานศึกษาหรือสถานประกอบการนะการป้องกันและก็ระงับอัคคีภัยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องรับทราบนะคะ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการอบรมในวันนี้นะคะเพื่อให้บุคลากรของเราได้ตระหนักถึงภัยที่จะเกิดจากอัคคีภัย แล้วก็ให้บุคลากรของเรามีความรู้เบื้องต้นนะคะในการป้องกันแล้วก็ระงับอัคคีภัย รวมทั้งการใช้อุปกรณ์ต่างๆที่ จำเป็นในการป้องกันอัคคีภัยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องการให้บุคลากรของเราได้เข้าใจถึง วิธีการทำงานของเจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงนะคะ รวมทั้งสามารถช่วยเหลือตนเองแล้วก็ผู้ผู้อื่นได้นะคะเมื่อเกิดอัคคีภัยนะเพราะฉะนั้นในวันนี้เราได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่จากสถานีดับเพลิงบางซ่อนนะคะที่เสียสละเวลา มารวมทั้ง เจ้าหน้าที่ของคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ของเราทุกๆคน ในช่วงเช้าก็จะเป็นเรื่องของการบรรยายให้ความรู้เบื้องต้นนะคะในการใช้อุปกรณ์ต่างๆและช่วงบ่ายก็จะเป็นการซ้อมจริง เพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือทุกท่านว่าอยู่ให้จนถึงช่วงซ้อมจริงนะคะ แล้วก็ สุดท้ายก็ขอเปิดการอบรมนะคะ
ไปนะคะ จะเป็นการบรรยายพิเศษเรื่องวัดสุภกิจค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านอาจารย์และเจ้าหน้าที่ ของมหาวิทยาลัยทุกท่านนะครับกับผมขอแนะนำตัวครับผมนายณัฐวัฒน์สุขจีหัวหน้าสถานีดับเพลิงบางซ่อน ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งครับที่ทางมหาวิทยาลัย ได้ให้โอกาสเราได้มาพูดคุยในเรื่องของประสบการณ์ในการทำงาน นะครับของเจ้าหน้าที่ของสถานีดับเพลิงบางซ่อน ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับเราเห็นว่า จากการที่ข้อมูลข่าวสารเนี่ย ไม่เคยได้ อาจจะไม่เคยได้คิดไม่เคยได้ฝันว่ามันจะเกิดขึ้นในเมืองไทยของเรานะครับแม้กระทั่งเหตุการณ์เมื่อปีห้าสี่ นะขึ้นนะครับซึ่ง แต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเคยเห็นหรือทราบจากข้อมูลแต่ปัจจุบันสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ได้ไกลตัวจากพวกเราเลยไปดูงานต่างประเทศหรือซึ่งการเดินทางไปต่างประเทศเดี๋ยวนี้เนี่ย ผมมองแล้วไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องเราเห็นว่าบ้านเมืองเขานี่ก็อย่างที่เราทราบนะเกิดแผ่นดินไหวบ่อย ถ้าวันหนึ่งเราไปเกิดเราไปที่นั่นแล้วไปประสบเหตุ นะครับของแบบนี้มันก็ไม่แน่หรือแม้กระทั่งสึนามิที่เราจะบ้านเมืองเราจะเกิดเหตุสึนามิซึ่ง พอเกิดขึ้นตูมปุ๊บเราก็ ไม่เคยเห็นก็ไปยืนดูไปอะไรก็จนทำให้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำนักป้องกันของสำนักป้องกันภัย ของกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้มีการอบรมเจ้าที่ของเราตลอดในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะครับภัยต่างๆที่เกิดขึ้นเสร็จแล้วเราควรจะประพฤติปฏิบัติตัวยังไง นะครับเมื่อเวลาเกิดเหตุเหล่านี้ ซึ่งเจ้าที่ของผมน้องๆในสถานีหลายท่านนะฮะก็ ออกไป ปฏิบัติหน้าที่อย่างทุกเรื่อง ที่เห็นก็คือไฟไหม้ นะครับควันในสิ่งที่คาดคิดไม่ถึง บางอย่างเนี่ยเราเห็นเกิด ไฟลุกไหม้ในกระทะรอน้ำหรือสากหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งตรงนี้ก็ยังมีเกิดขึ้นเป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ครับเป็นโอกาสดีนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยได้จัด การซักซ้อมแผนอพยพหนีไฟขึ้นซึ่งตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้น ทุกท่านไม่ว่าจะไปศึกษาอบรมดูงานทั้งในประเทศหรือต่างประเทศหรืออะไรแล้วแต่มันไม่จำเป็นต้องเกิดในมหาวิทยาลัยของเราอาจจะเป็นที่บ้านบนท้องถนนหรืออะไรแล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้น ไฟไหม้ที่เราต้องเสียทั้งดับเพลิงกู้ภัยไป นะครับก็อยู่ในที่นี้ด้วยนะจะเป็นใครก็ลองสอบถามดู หรือแม้กระทั่งไป เหตุเพลิงไหม้รถยนต์นี่บ่อยนะฮะในสถานีตำรวจนครบาลช่องเราเมื่อเร็วๆนี้ก็เป็นถนนวงสว่างนะครับ ขับมาหรือแม้กระทั่งถนนประชาชื่นนะครับรถยุโรปยี่ห้ออย่างดีก็ยังเกิด เหตุ ไฟไหม้รถยนต์ก็ยังเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับมันอยู่ใกล้ตัวเรามากแล้วเราจะทำยังไง นะครับเมื่อภัยเหล่านี้อยู่รอบตัวเราจะอยู่ยังไงให้อยู่รอดปลอดภัยเวลาเกิดเหตุเราควรจะทำอย่างไรที่อันดับแรกก็คือจะต้องมีสติส่วนวิธีประพฤติปฏิบัติตัวเราจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้น้องๆในสถานีได้มาถ่ายทอดบอกเล่าประสบการณ์เบื้องต้นที่เราควรจะประพฤติปฏิบัติตัวนะครับ ท่านแรกนะครับก็จะขอแนะนำ ครับก็ขอแนะนำท่านแรกนะครับจ่าสิบตำรวจประภัยกุศพันธ์เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการนะครับ คนนี้ก็เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการดับเพลิงนะถ้าผมไม่อยู่เขาก็จะรักษาการในตำแหน่งหัวหน้าสถานีอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ท่านที่สองครับนายจเรวรรณเวชครับตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นรักษา มีหน้าที่เป็นตำแหน่งหัวหน้าชุดแล้วถ้าผมไม่อยู่ก็รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าสถานี นะครับ ส่วนท่านต่อมาครับ นายอำนาจยศมาพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงาน นะครับนี่ก็ประสบการณ์มีอะไรเยอะแยะฮะออกคดีเด็กก็บ่อยนะครับถ้าทุกท่าน <laughs> ทุกท่าน ใครเคยดูคดีเด็กนะฮะส่วนท่านต่อมาครับ นายวัชรินทร์เชยชมนะครับตำแหน่งพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงาน นะครับ ท่านต่อมานายวินยูสว่างแก้วพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติงานนะครับ ท่านต่อไปหน้าที่ถ่ายรูปนะตากล้องของเราคือนายเทวากาลพัฒน์ นะครับตำแหน่งพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงาน สำหรับท่านสุดท้ายนะครับมีสุภาพสตรีนี่ก็ ตำแหน่งพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติงานนะครับ ก็ จะเห็นนะผู้หญิงก็เป็นได้นะครับ ถ้าเราสนใจที่จะศึกษาและเรียนรู้นะครับ ต่อไปก็ขอ เรียนเชิญเจ้าที่มาพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องของอัคคีภัยและสาธารณภัยต่างๆ ขอบคุณมากครับ
ครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผม ขอแนะนำในส่วนตัวนี้นะครับก็พวกผมนี่จะเป็น เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานโดยตรงนะครับไม่ใช่วิทยากรอาชีพหรือว่านักวิชาการนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะ การที่จะพูดคุยวันนี้ก็คงจะเป็นการพูดคุยลักษณะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับแล้วก็สบายใจได้นะครับวันนี้ไม่มี PowerPoint นะครับไม่ต้องง่วงนะฮะอาจจะใช้วิดีทัศน์ประกอบการบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว วันนี้มาในนามของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์หน่วยงานสักนิดหนึ่งนะครับ
รวดเร็วของประชากร บวกกับการของทุกพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานคร ตลอดเวลาที่ผ่านมาสปภได้ดูแลชีวิตและทรัพย์สินของชาวกรุงเทพด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทภายใต้วิสัยทัศน์สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นโดยมีภารกิจหลักที่กำหนดไว้ในแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งสอดคล้องกับแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครอบคลุมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทั้งก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ นั่นคือ การเตรียมความพร้อมการป้องกันการระงับเหตุและการเยียวยาทุกภารกิจล้วนเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นไปอย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพ การเกิดสาธารณภัยทุกครั้งย่อมต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้นตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเตรียมพร้อมระวังและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุเหล่านั้นขึ้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด สปภ.จึงมีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องให้เกิดความพร้อมและเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงาน สามารถตอบสนองทุกภารกิจได้ทันที รวมถึงการจัดเตรียมยานพาหนะ เครื่องมือ อุปกรณ์ที่ทันสมัยครบครันเพื่อให้การปฏิบัติงานเกิดประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ยังประสานความร่วมมือกับชุมชนและองค์กรเอกชนต่างๆเพื่อเป็นแนวร่วมเฝ้าระวังและลดความเสี่ยงในการเกิดสาธารณภัยมีการตรวจสอบอาคารย่านชุมชนและสถานที่เสี่ยงภัยอยู่เสมอ ตลอดจนรณรงค์ ให้ความรู้ด้านการป้องกันและช่วยเหลือตนเองเบื้องต้นเมื่อเกิดสาธารณภัยแก่ประชาชน และจัดอบรมฝึกซ้อมอพยพหนีไฟให้กับชุมชนเป้าหมายที่มีความเสี่ยงในเขตกรุงเทพมาอย่างต่อเนื่อง ศูนย์รับแจ้งเหตุพระราม หนึ่งเก้าเก้า ของสปภ.พร้อมรับแจ้งเหตุและให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสปภ.ยังมีสถานีดับเพลิงพร้อมเจ้าหน้าที่เฝ้าประจำการอีก สามสิบห้า แห่งทั่วกรุงเทพที่สามารถปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือได้ทันทีทุกที่ทุกเวลา และแม้ว่าเหตุการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปแล้วแต่ภารกิจของสปภ.ยังไม่สิ้นสุด เพราะการฟื้นฟูและเยียวยาผู้ประสบภัยถือเป็นอีกภารกิจสำคัญสปภ.พร้อมให้ความดูแลช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องด้วยการมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อให้ผู้ประสบภัยสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ในที่สุด ทั้งหมดนี้คือภารกิจหลักของสปภ.ที่ต้องการสร้างความปลอดภัยให้กับชีวิตและทรัพย์สินของชาวกรุงเทพทุกคน ซึ่งเบื้องหลังการปฏิบัติงานเหล่านี้เกิดขึ้นจากการบูรณาการอย่างมีประสิทธิภาพของหน่วยงานภายในประกอบด้วย สำนักงานเลขานุการ ดูแลงานสารบาลและธุรการทั่วไปให้เป็นไปอย่างคล่องตัวและมีประสิทธิภาพ กองวิชาการและแผนงาน ทำหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์วางแผนพัฒนาระบบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การตรวจสอบอาคารสถานที่ที่เสี่ยงภัยการจัดทำเอกสารสิ่งพิมพ์และสื่อต่างๆทางวิชาการรวมถึงการจัดทำแผนแม่บทการจัดฝึกอบรม กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประสานงานสื่อสารกับส่วนราชการงานเอกชนกำหนดมาตรการการกำกับดูแลการปฏิบัติงานของอาสาสมัครฝ่ายพลเรือนและอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยการจัดตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาสาธารณภัยด้านต่างๆเช่นภัยแล้งภัยหนาวการช่วยเหลือประชาชนจากภัยน้ำท่วม และหน่วยงานด้านปฏิบัติงานประกอบด้วย กองปฏิบัติการดับเพลิงหนึ่ง ดูแลรับผิดชอบเจ็ดสถานีดับเพลิง กองปฏิบัติการดับเพลิงสอง ดูแลรับผิดชอบแปดสถานีดับเพลิง กองปฏิบัติการดับเพลิงสาม ดูแลรับผิดชอบเก้าสถานีดับเพลิง กองปฏิบัติการดับเพลิงสี่ ดูแลรับผิดชอบสิบเอ็ดสถานีดับเพลิง ด้วยความพร้อมทั้งในด้านการบริหารจัดการอุปกรณ์และเครื่องมือที่ครบครันทันสมัยบุคลากรที่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพผนวกกับการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐเอกชนและชุมชนต่างๆทำให้สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเชื่อมั่นในศักยภาพที่จะป้องกัน รวมทั้งดูแลและช่วยเหลือให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพได้อย่างปลอดภัย และพร้อมสร้างสรรค์เมืองหลวงแห่งนี้ ให้เป็นมหานครแห่งความปลอดภัยต่อไปในอนาคต
ครับ นี่นะครับที่เป็นหน่วยงานที่ดูแล ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของพวกท่านนะครับ เห็นโครงสร้างและระบบการทำงานแล้วรู้สึกสบายใจขึ้นนะครับ แต่จริงๆช่วยตัวเองก็